จะมีหงส์ดำกับหงส์ขาวค่ะ ต่างกันอยู่ที่สีเลยค่ะ ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณ 30 กว่าตัว ถ้าตัวผู้ก็สิเป็นลักษณะคอใหญ่ๆยาว ถ้าเป็นตัวแม่ก็จะเป็นคอน้อยๆ
อ๋อ
พวกนี้เป็นสัตว์ตระกูลรักเดียวใจเดียว จับคู่ไผคู่มัน
อืม
ถ้าคู่เขาบ่ตายเขาก็บ่เปลี่ยนคู่ค่ะ เป็นขี้ก็มีคือกัน
แล้วมันอยู่จั่งใดครับนี่
ก็อยู่นำเขานี่ล่ะ ใหญ่ขึ้นมาเราก็จั่งค่อยผลัดให้เขาอยู่เป็นคู่อาหารคล้ายๆกับนกกระจอกเทศล่ะค่ะก็สิเป็นพวกรำ
<chuckles> อ๋อ มัน ครับ
หัวอาหารไก่ พืชเล็กๆน้อยๆ เช่นพวกแหนแดง ผักตบชวา พวกอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็ประมาณเดียวกันเลย
ในการเตรียมพื้นที่ให้เขาเนี่ยเราเฮ็ดอิหยังแหน่ครับแบบ
เราโยนเฟียงทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเขามาหาของเขาเอง
เอาแค่เฟียงซื่อๆ
แม่นค่ะ
อ๋อพ่อแม่พันธุ์อายุประมาณจักปีครับน้องโบ
ก็2 ปีขึ้นไปค่ะ ไข่รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณ5 ถึง 7 ฟอง เขาหาหม้องอยู่เอง ตอนเช้าก็สิเป็นตัวแม่ฟัก ตอนแลงก็จะเป็นตัวผู้เข้ามาฟักสลับกัน
อ๋อ
ตัวนี้ก็สิออกไปหากินยามกลางคืน
ครับ
อันนี้เกิดมื้อวานนี้ค่ะ ลูกหงส์น้อยอันนี้
อ๋อตารักดีเนาะ
อา ยุ 1 วัน
แล้วเพิ่นขายกันจั่งใดครับจั่งซี้
ก็ถ้าเป็นหงส์ใหญ่ก็คู่ 85,000 ถึงคู่ละแสนขึ้นค่ะ
ฮะ คู่หนึ่งอะนะครับ
แม่นค่ะ ถ้าเป็นหงส์ขาวก็ถ้าเป็นลูกมันนะ ราคาลูกเริ่มต้นอยู่คู่ละแสน พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ประมาณ150,000 ถ้าพูดถึงหงส์ก็หนึ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงไว้ท่าประดับบารมีหยังซี้แหมค่ะ
ครับ
ก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงไปเลี้ยงมามันเลยหลาย <chuckles>
<chuckles>